สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสอนติดตั้งเกมนะครับ Thetan Arena นะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับ ก็เกมนี้เป็นเกม NFT นะครับซึ่งสามารถเล่นเกมและได้เงินนะครับ Play to earn นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเนาะเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับที่ผมให้มานะฮะเว็บไซต์นะครับ นี่นะครับ Thetan Arena นะครับสามารถทำการแลกเหรียญนะครับแลกเป็น coin ผ่านกระเป๋า wallet ได้นะครับ พัฒนาโดยนี่นะครับบุ๊ฟันนะครับโอเคเราก็จะมา ติดตั้งเกมนะครับ เกมนี้จะสามารถรันบน Android นะครับ iOS และก็ PC นะครับเราจะเล่นบนเครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับ กดที่ PC นะครับ แล้วเราเลือกพื้นที่ที่จะดาวน์โหลดนะครับ กด Save นะครับ พอได้ไฟล์นะครับ ไฟล์จะอยู่ตรงด้านล่างนี้นะ เราก็เปิดไฟล์ขึ้นมาครับโดยการดับเบิลคลิกไฟล์นะครับ เพื่อทำการตอบ yes นะครับ ตอบ yes นะครับ โอเค ในส่วนของไฟล์นะครับจะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ 191เนี่ยนะฮะ เราต้องมากดคำว่า I accept นะครับ ตรงนี้นะครับ และก็กด next นะครับ จากนั้นนะครับโปรแกรมนะครับหรือเกมนี้จะติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ C นะครับ Program Files นะครับ โดยที่ขนาดอยู่ที่ 260 กว่าเมกนะครับ กด next นะครับ ตรงนี้นะครับให้ติ๊กนะครับ สร้าง shortcut ด้วยนะครับ กด next นะครับ แล้วก็ทำการกด install นะครับ เพื่อติดตั้งตัวเกมนะครับ ในการติดตั้งครั้งแรกนะครับ เราจะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ การลงทะเบียนเราจะใช้อีเมลของเรานะครับ ในการกรอกลงทะเบียนนะครับ คือกระเป๋า wallet ของเราอาจจะเชื่อมต่อด้วยอีเมลนั้นๆนะครับ โอเค ตอนนี้ติ๊ก run นะครับ แล้วก็กด finish ครับ ก็จะเข้าสู่เกมนะครับขั้นแรกนะครับ เราต้อง register นะครับ ลงทะเบียนก่อนนะครับ โดยใช้อีเมลของเรานะครับ ใครที่หาอีเมลไม่เจอนะครับ จะอยู่ใน junk file นะครับ junk mail นะฮะ ก็กรอกอีเมลตัวนี้นะครับ แล้วกด send code จากนั้นเอารหัสโค้ดที่อยู่ในอีเมลนะครับ ใน junk mail หรือว่าใน inbox เนี่ยมากรอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด create นะครับ เพื่อทำการสร้างตัวละครนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ